เพื่อนๆคอยดูเพื่อนๆดูนะหลักฐานคาหนังคาเขาคาปากเลยนะเนี่ย ยายพินก็ว่าแต่ว่าบอนยายพินตัวบอนเล็กมันหายไปไหนหมดมันหายไปไหนหมด เห็นไหม ยายพินนึงบอกว่าเกิดเป็นคนอย่าท้อนะหอยขนาดไม่มีขานะเนี่ยยายพินปิดไว้อย่างดีอย่างดีแล้วนะ เห็นไหมเอาไม้ทับเอาไม้กันอย่างดีแล้วเห็นไหมนะ เพื่อนๆเห็นไหมนะ นี่แหละศัตรูตัวร้ายของบอนสีเลยจ้ะ ถึงบอกคนที่ท้ออย่าท้อนะจ๊ะ ขนาดหอยไม่มีขามันยังมาขโมยบอนยายพินได้เลยยายพินนะมีทั้งขามีทั้งมือมีทั้งพลาสติกมีตู้กันอย่างดีเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ เพราะว่ายายพินจะไม่ค่อยเปิดจ้ะอันนี้บอนมันเล็กอยู่ยายพินเอามาอบไว้ซื้อมาแพงอันเนี้ย เห็นไหม มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวยายพินจะให้ดูเนี่ยดูเนี่ย นี่จ้ะเนี่ย แต่วันนี้ยายพินได้อันนี้มาไปหาซื้อมานานแล้วแต่หาไม่เจอเนี่ย อะไรน้ำยาอะไรเนี่ยน้ำยาเร่งรากกันเนาะ ได้เจอมาวันนี้ยายพินก็เลยจะมาใส่อันนี้แต่เช้า สาเริ่มงานแต่เช้า มาเดี๋ยวขอจับหอยก่อนออกออกก่อนนะจ๊ะจ้ะจับออกมาได้แล้วไอ้ตัวร้ายเนี่ย ดูนะ ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีนะหลักฐานยังคาปากอยู่เลยเนี่ย แล้วบอนน่ะต้นไม้อ่ะที่หอยมันกินน่ะเพื่อนๆจะจำไว้อย่างนึงคอยจะเป็นเชื้อราจ้ะ เพราะนี้มันคือ นั่นเนี่ยนะ ดัง
ไม่มีเอาโมเล่ช่วยหน่อยไหม เวลา น่าจะช่วยหน่อยนะ
หอยมันไม่ถ้าหอยกัดแล้วนั่นจะเป็นเชื้อราจ้ะแล้วก็จะเสีย
เอาโมเล่
อันนี้ เดี๋ยวพินก็ว่าแต่บอนมันยุบหรือไงมันหายไปหายไปตอนแรกมันงามบึ้มแล้วแล้วเอ๊ะมันยุบไปได้ยังไง เดี๋ยวนะ อันนี้ยายพินก็ไม่รู้ชื่อหรอกนะว่าชื่ออะไรรู้แต่ว่าชอบมันสวยดี ไอเนี้ย ยายพินจะบอกว่ายายพิน ผ่าหัวบอนที่ยายพินผ่าหัวไว้จ้ะ ยายพินก็ยังไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเนาะ ต้นน้อยเดียวมีป้ายสวยมากเลย กินได้เรียบเลยคืนนึงกินไปไม่ใช่น้อยๆเลยนะ โล่งตู้เลยไว้ก่อนยายพินมาเปิดดูมันสวยอยู่ว่าตู้นี้ยายพินจะไม่ค่อยได้มาเปิดหรอกมันเป็นบอนเล็กๆเล็กๆของยายพินไง สวยมาก แต่มันจะมาหมดสวยก็เพราะหอยนี่แหละ ยังไงก็ขอยายพินรดน้ำก่อนเนาะ น้ำของยายพินก็ไม่ได้มีอะไรมากยายพินแอบไปดูของมา เนี่ยไปเจอน้ำยาไอ้ขวดที่ว่านี่แหละมาเดี๋ยวยายพินขอผสมน้ำรดก่อนเนาะมันเป็นน้ำยาเร่งรากธรรมดาจ้ะ บีหนึ่งไปดูอีกตู้หนึ่งสิตาแดงดูอยู่ฮะแกเห็นหอยของหนูป่ะหอยกัดไหมไม่นะตู้นั้นอะ ไม่น่าจะมีเนาะ
ผมไม่รู้
มันเข้าได้ไงไม่น่าเชื่อขนาดปิดอย่างดี
เข้าสักเนี่ย
พอเข้าตำหลืบๆหน่อยๆมันก็เข้าได้ถึงบอก
มันต้องแม็กให้ดี
อืม เกิดเป็นคนอย่าท้อหอยไม่มีขามยังไม่กลัวเลยเห็นไหม
ไม่มีขวด
อันนี้ไม่มีกวน บอนพวกนี้จะเป็นบอนที่จะพินผ่าหัวเองไว้เก็บไว้จ้ะ เริ่มโตแล้ว
ก็ออกมาเลี้ยงข้างนอก
เดี๋ยวรอแข็งแรงอีกสักหน่อยหนึ่ง
เอาเลี้ยงข้างนอก เอาเลี้ยงนี่จะไม่ใหญ่ ก็ออกข้างนอก คัด
คัดยกออกมาข้างนอกข้างนอก
คัดไอ้ที่จะใส่กระถางอย่างเงี้ย ออกได้
นี่อันนี้พันอะไรเงี้ยหยิบมาให้ดูนะต้นน้อยจ้อยอ่ะนะ
เนี่ย มีปลาบอลป้าอย่างเงี้ยสีเนี่ย
สีแจ่มโปดเลย
ก็ออกเลี้ยงข้างนอก เลี้ยงแบบกรงอย่างนั้น นี่ก็ได้กรงนี้ก็ได้เนี่ย เอาใส่ก็เลี้ยงได้ โดนแดดมั่งอย่างนี้มันจะไม่
ถ้าไม่โดนแดดเลยก็จะสีก็จะไม่สวยแล้วก็ไม่ค่อยโตนะใบจะยืดยืดอย่างเดียวใบจะยาวปี๊ดปี๊ดขึ้น
ออกข้างนอก เนี่ยอย่างนี้เราออกเนี่ย เริ่มจะอยากจะโตเอาออกข้างนอกมันจะได้ได้อากาศ
มาเจอน้องหอยหมดราคาเลยบอน
อันสุดท้ายก็เอายา หัวดานเหยาะใส่ น้ำเลย แต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่
ไม่เยอะมากมันจะนานจะเจอสักตัวหนึ่งแต่ตัวหนึ่งก็กินเยอะอ่ะ
ไม่ได้เยอะเกิน
เนี่ย คอยเก็บอ่ะต้องคอยดูแล
เย็นๆแล้วก็เช็คสักรอบนึง ก่อน
เช็คเช้าเช็คเย็น
หาไอ้ไอ้ไอ้ตัวหนีบ หนีบขอบเท่าไหร่ก็ไม่เข้าแล้ว เย็นเช็คหน่อย นี่ยังมีบอล
แน่นอนจริงๆน้องหอย อะไรก็คุยกันสองคนตายาย
เย็นเช็คสักหน่อยมีที่หนีบหนีบ อันนี้มีบอลสีบ้าง
บอลเล็กก็ใส่ตู้อบก่อนให้เขาฟื้นให้เขาแข็งแรงหน่อยแล้วก็ไอ้นี้ บอนเนี่ยเขาจะกินไอ้น้ำจากเนี้ยเห็นไหมถ้าอากาศร้อนเนี่ย
อันนี้
น้ำมันจะระเหยเป็นไอน้ำ
อันนี้หนี
จ้ะเดี๋ยวหนูมารวม
เปลี่ยนกระถาง
เขาชอบอากาศร้อนชื้นจ้ะ
เปลี่ยนกระถาง ไม่ใหญ่กว่านี่ ไม่ดีไม่มีแสงเลยก็ไม่ดี
ถ้าถ้าไม่มีแสงใบจะยืดแหลมยาวอย่างเดียวจะไม่ไม่ใหญ่ไม่ก้านจะไม่อ้วนจ้ะจะรีด พาไปดูอีกตู้หนึ่ง เออ อันอันนี้ไม่มีหอยกินเห็นสีสวยหน่อย อันหอยมันกินหมดหมดละ
ก็ออกก็ออกข้างนอก
อันนี้
ถ้าอย่างนี้น่าจะต้องออกข้างนอก มันไม่อวบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ต้องออกข้างนอก ไปเลี้ยงในแอ่ง ตั้งในร่มอย่างนั้น อ๋อนี่แสดงว่าแสงน้อย
แสงน้อย
แสงน้อย เดี๋ยวว่าแสงน้อยมันต้นไม่อวบ
ถ้าแสงน้อยใบมันจะรีดขึ้น
ต้นไม่ใหญ่ ธรรมชาติมันต้องเป็นแสงลำไร แดดมั่งลมมั่งแดดมั่งลมมั่ง นี่มันลมตลอดทั้งวัน ไอ้ดีเอาไว้ที่ใหม่ๆอนุบาลนะดี
อันนี้หนูไอ้นี่ไงผ่าหัวอันไหนผ่าหัวโจมันอะหัวโจมันอะเอามาอบไว้ให้มันอนุบาลให้มันตั้งตัวได้ก่อนแล้วค่อยไปตากแดด ทองหยอดทองหยอดนะอิจฉาบอนนะถ้ายายทำบอนทีไรทองหยอดจะต้องมากว่างทุกทีเลยมันเป็นอะไรล่ะลูกหนูเป็นหมานะลูก ถอยไปลูกถอยไปถอยไป ยายทำงานก่อนลูก
ขับบังรถน้าเผื่อที่ตั้งไร่ได้ตั้งห้า โอ้ย ปลูกไว้ให้ลูกหลานกินน้อยๆเอาเถอะ
ยังไงยายพินก็ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ บอนในตู้เนี่ย เขาเป็นจริงเนี่ยเขาจะยาวอย่างเงี้ยเห็นไหม เขาจะไม่อั้นไม่สั้นไม่สวยเหมือนบอนข้างนอกจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะนะจ๊ะ